ขนมหวานวันนี้นะคะจะเป็นสาคูกะทิค่ะ สาคูนะคะ ขนมสาคูเนี่ยจะเป็นขนมที่เขาใช้ตัวแป้งสาคูทำมานะคะ ก็จะไม่มีโปรตีน เพราะว่าสาคูเนี่ยจัดเป็นกลุ่มของแป้งปลอดโปรตีนค่ะ ในมื้อนี้นะคะ สาคูเนี่ยคือเป็นอาหารในกลุ่มของแป้งปลอดโปรตีนนะคะ ก็จะทานได้ทานเพื่อเพิ่มพลังงานนะคะ ถุงนี้ก็จะให้พลังงานอยู่ที่ประมาณ100แคลอรี่ได้นะคะ เพราะว่า เราไม่ได้ใส่น้ำหวานนะคะ ก็จะเป็นตัวสาคู สาคูนี้นะคะอ้อมซื้อมาจากตลาดเลยค่ะ ซื้อมาแบบเป็นแค่สาคูอย่างเดียวค่ะ ไม่มีกะทิไม่มีน้ำหวานมานะคะ ก็จะใช้ตัวนี้ แล้วเราก็จะมาทำกับน้ำกะทิเอง น้ำกะทินะคะ เราก็จะใช้เป็นกะทิธัญพืชเหมือนกันค่ะ กะทิธัญพืชเหมือนกับในแกงเขียวหวานเราเมื่อกี้นี้เลยนะคะ จะเป็นตัวนี้ กะทิธัญพืชนะคะ เราซื้อจากซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปได้เลยนะคะ อย่างนี้อ้อมซื้อมาที่ท็อปกล่องนึงก็อยู่ที่ประมาณ 35 บาทค่ะ สาคูเนี่ยเราคือเวลาเราทาน1มื้อเราก็จะทานในปริมาณน้อยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราต้องต้มเองเนี่ยหม้อใหญ่ๆเลยเนี่ยก็อาจจะไม่สะดวกนะคะ เราก็ซื้อมาเลยก็ได้ แล้วเราไปทำน้ำกะทิกันค่ะ น้ำกะทิวันนี้นะคะจะใช้อยู่ที่ 3 ช้อนโต๊ะค่ะ 3 ช้อนโต๊ะอยู่ที่ 45 มิลลิลิตรนะคะ ใส่น้ำกะทิลงไปก่อน เสร็จแล้วเราก็จะใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ ใส่แค่ประมาณ หยิบมือเดียวนะคะ แค่แบบว่าให้ได้มีรสเค็มนิดเดียวนะคะ ส่วนของน้ำกะทิเนี่ยเขาก็จะมีโซเดียมอยู่ที่ประมาณ 45 มิลลิกรัมอะค่ะ ในตัวน้ำกะทิก็จะไม่มีโปรตีนเนาะ เดือดแล้วเราก็ไปราดใส่ตัวสาคูได้เลยนะคะ สำหรับไตระยะ 4 ระยะ 5 เราจะแบบไม่ใช้แบบน้ำเยอะๆนะคะ เพราะว่านั้นน่ะก็จะทำให้น้ำเกินได้อะค่ะ สาคูกะทินะคะ ก็จะได้พลังงานอยู่ที่ประมาณ 100 แคลอรี่ค่ะ